พี่นิกคะวันนี้เพื่อนมีเกมสนุกสนุกมาให้พี่นิกฝึกกำลังความคิดนิดนึง
เห็นมีอะไรเนี่ยจุดอยู่ 9จุด
เพื่อนมีจุดอยู่ทั้งหมด9จุดค่ะอยากที่จะให้พี่นิกลากเส้นเพื่อนให้ลากได้ทั้งหมด4เส้น
ครับ
โดยที่จะต้องครบทั้ง9จุดนะคะ
ครบทั้ง 9จุด
แล้วใช่แล้วแต่ละเส้นที่พี่นิกลากก็จะต้องแบบต่อเนื่องกันไปด้วย
ห้ามยกมือ
ห้ามยกมือ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง
ถ้านอกกรอบนี้
ทะแยงทะแยง 1 2 3
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วใช่ไหมรู้แล้ว
เกือบแล้วนอกกรอบนอกกรอบ
รู้แล้วรู้แล้วเส้นแรกเนี่ยจะต้องผ่านจุดให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าเส้นแรกจะต้องผ่านตรงกลาง3 จุด
ตรงเส้นทะแยงมุม
1อย่างนี้ได้เลยนะครับ
เริ่มแล้ว นั่นแหละ
แล้วก็
แล้วก
ที่เหลือ 1 2 3 4 5 6 6จุดใช่ไหมเส้นที่2รู้ละเห็นละเริ่มเห็นละ
็ เห็นไหม นั่นแหละ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วนี่ไงนี่ไง
ใช่ค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วเราก็จะคิดแต่ว่าจุดทั้งหมด9จุดลากแต่ว่าถ้าเราเลยออกมา นั่นแหละ
4เส้น เห็นไหมบอกไม่ยากเท่าที่คิดนะครับน้องๆก็สามารถที่จะทำดูนะครับ
เก่งมาก ใช่ลองฝึกดู
แต่ว่าพี่มีเจ๋งกว่านี้ให้เพื่อนได้ฝึกความคิดทางสมองแล้วก็ท้าทายมากเลยอันนี้
เหรอคะ
คราวนี้เนี่ยนาฬิกาเนี่ยพี่เขียนเลขแบบโรมันนะครับ
อื
ยกเว้นเลข4 เนี่ยพี่เขียนแยกเป็นอย่างนี้นะครับ
ม ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าอยากจะให้เพื่อนนะครับเอาตัวเลขเนี่ยมารวมกันให้ได้20แบ่งเป็น4ส่วน20
20 20 4ส่วน
ใช่
เอาแบบตัวใหญ่ๆก่อนนะคะ
อือฮึ
โหยพี่นิกนี่ก็รวมกัน21แล้ว
อ่าฮะอันนี้
มันจะ
19 อันนี้9กับ
ฮะ เอาเราเอามา
9กับ10
อันนี้ไม่ได้เหรออันนี้10 10 10นี้อ๋อ 19
อ๋อได้ทั้งนั้นเลยได้เลย
โห
แล้วแต่วิธีคิด คิดแบบไหนก็ได้ขอให้ได้20แบ่งเป็น4ส่วน
มันก็เกินนะคะพี่นิกดูทุกอันน่ะมันเกินหมดเลยถ้า
ครับ
ไม่เกินก็ขาดน่ะดูสิ อ่ะไหนดูสิคนคิดนอกกรอบมาเลย
เอาตัวใหญ่ก่อนแล้วกันนะง่ายง่ายสุดเลยง่ายสุดเลยเนี่ยนะครับ
เอาตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆค่ะ
อันตัวนี้ให้ได้20ถูกไหมนี่พี่ถึงเขียนแบ่งอย่างนี้
อ๋อนี่แบ่งกันตรงกลางอย่างนี้เลย
ใช่ บอกแล้วไงว่าให้คิดนอกกรอบนะครับเอาตรงนี้พี่ได้20แล้วใช่ไหมคราวนี้เนี่ยอันต่อไปนะ
อื ม เอา
นี่พี่แบ่งเป็นพายชาร์ตเห็นไหมเห็นไหม
อื ม
อันต่อไปเนี่ยเรารู้แล้วว่าอันนี้คือ1
ค่ะ
10 11ใช่ไหมครับ12 13 14 15 16 17 18 19เพราะฉะนั้น20นี่ก็คืออันนี้
อ๋อก็มาแบ่งอันนี้ไปอีกหนึ่ง
ถูกต้องพี่บอกแล้วว่าทำไมพี่ถึงแบ่งอย่างนี้เป็นนะครับคราวนี้พี่ได้ตรงนี้20ละตรงนี้20นะครับสมมติว่าเขียนว่านี่คือ
อ๋อ
A นะครับ
สามห้า
ใช่ไหมครับ อันนี้คือ B นะ ลองดูนะครับน้องๆคิดตามไปด้วยกันเลย
20 20 3 บวก5เป็น 8
3 บวก5เป็น 8 8 กับ 6 14
8 โห 4
ใช่ไหมครับเกินหรือยัง
6 6 6นี่ไง6 14นี่
โอ้14เก่งมาก
เรื่องที่ง่ายมากเลยนะ
แล้วอันนี้ครบหรือเปล่า
<laughs> ครบไหม
อันนี้เท่าไหร่ 11 11บวก8เป็น19แล้วก็ 20เป๊ะเลยนะครับ4แล้วก็ดีนะครับ
19 20เป๊ะ นี่เป็นการคิดนอกกรอบทั้งสองอย่างเลยนะคะเนี่ยใช
ทั้งสองอย่างเลยถูกไหมครับ
่